สวัสดีจ้าเพื่อนๆ ตอนนี้เรายืนอยู่ที่โตเกียวอยู่นะคืนนี้ นี่บรรยากาศแถววัดโคมแดงจ้ะ เป็นร้านเหล้านะเพื่อนๆ นี่คือหลังวัดนะ ดูสิ ไม่น่าเชื่อเลยว่าจะขายเหล้าได้ขนาดนี้นะ เพราะนี่คือญี่ปุ่นจ้ะ เพราะเขาแยกออกอะไรคืออะไรได้นะ นักท่องเที่ยวนักดื่มเยอะมากเลยเพื่อนๆดูสิ ร้านนี้จะคิดถึงสไตล์เกาหลีนะ มี นี่จ้ะ เดี๋ยวพอเราไปวัดเสร็จเราจะกลับมากินอาหารแถวนี้นะจ๊ะ นี่จ้ะ เลิกงานเสร็จดื่มเบียร์นะ นี่จ้ะ นี่คือบรรยากาศหลังวัดนะ มีการดูเป่าพวกควันบุหรี่ให้ด้วยจ้ะ เปิดไฟสว่างมากเลย วัดนี้ปิดกี่โมงแม่
ตอนนี้ปิดกี่โมงแม่ ไม่รู้ ไม่เห็นมีบอกนะน่าจะเปิดตลอด
วัดนี้น่าจะปิดดึกนะ เพราะว่าในที่ว่าเรา search มาไม่มีบอกว่าปิดกี่โมง นี่จ้ะ นี่นะ เป็นย่านค้าขาย
อันนี้ถูกไหมเนี่ย
นี่เป็นถนนเก่านะ บ้านเก่าจ้ะ ย่านเมืองเก่า นี่จ้ะ ร้านค้าต่างๆ ติดกับวัดเลยจ้ะ นี่เป็นโรงแรมริชมอนด์นะ โรงแรมริชมอนด์นี่จ้ะ เห็นน้องเขาบอกว่าวัดนี้ศักดิ์สิทธิ์มากเลยนะ คล้ายๆว่าจะเป็นวัดเจ้าแม่กวนอิมเลยจ้ะ คนไทยชอบมาขอเหมือนกันวัดนี้ นี่จ้ะ เป็นถนนข้างวัดนะ นี่คือปิดหมดแล้วนะเหลือเฉพาะร้านเหล้าจากกลางคืนจ้ะกลางวันเป็นร้านค้ากลางคืนเป็นร้านเหล้านะจ๊ะ แถวนี้จ้ะ นี่จ้ะ ถนนเข้าวัดใช่ไหมไม่เงียบจังเลยอ่ะ
เข้าได้เลยนะ
เป็นร้านเหล้าร้านเบียร์จ้า เนี่ยตู้น้ำที่เจ๊ชอบจ้ะ นี่ก็เป็นโรงแรมใช่ปะ ตรงนี้ เป็นแล้วนี่ก็เป็นอพาร์ตเมนต์นะจ๊ะ
ไปวัดก่อนแล้วกันเนาะ
นี่ก็ร้านเหล้าจ้ะ น่ากินมากเลยอาหารเขาดูเพื่อนๆ
ไปตรงนี้เป็นร้าน
คนเต็มลูกค้าเต็มร้านเลยจ้ะ
ตรงนี้อยู่หลังวัด เดินไปหลังวัด
นี่เป็นสายข้างวัดนะจ๊ะ นี่คือข้างวัดจ้ะ สูงสูงข้างหน้าคือ โตเกียวสกายทรีนะจ๊ะเพื่อนๆ เปิดไฟสวยงามมากเลยจ้ะ แต่เรายังไม่มีโอกาสได้ไปนะวันนี้เพราะเวลาหมดแล้วจ้ะ นี่จ้ะคือทางเข้านะจ๊ะ นี่เป็นร้านเหล้าร้านอาหารเต็มเลยจ้ะ
แม่จะมีโอจิซังอยู่คนจำร้านที่สั่งไม่ได้นะที่แม่มากินกาแฟตายไปยังไม่รู้
ซอยนี้ปะ ซอยนี้ปะ
ตอนนี้ก็ไปได้
นี่จ้ะ นี่คือสายข้างวัดนะข้างหน้า ใช่วัดไหมน่ะ นั่นจ้ะ
หลังคาวัดอะไรยอดวัด
หลังคาวัด ข้างหน้าจ้ะ ร้านแถวนี้ปิดหมดนะนี่
กลางวันเปิด
กลางวันเปิดกลางคืนปิดจ้ะในซอยนี้ แต่ข้างนอก กลางวันปิดกลางคืนเปิดจ้ะ
เข้ามาทางหลังวัด
นี่คือหลังวัดนะเพื่อนๆ นี่คือหลังวัดจ้ะ กลางวันเป็นร้านอาหารใช่ปะ
มีร้านอาหารก็มีส่วนใหญ่เป็นร้านขายของฝาก
ส่วนมากเป็นร้านขายของฝากนะจ๊ะแถวนี้เนี่ย นี่คือทางเข้าวัดนะจ๊ะ วัดโคมแดงจ้ะ เพราะกลางวันร้อนมากไงเราถึงเอากลางคืน ข้างหน้าเป็นโตเกียวสกายทรีจ้ะ แม่เข้าทางนู้นปะ นี่จ้ะ เป็นตึกเก่าๆสไตล์ญี่ปุ่นนะเพื่อนๆ ได้รสชาติไปอีกแบบหนึ่งจ้ะ ถึงแล้วจ้ะเพื่อนๆนี่เขต วัดนะแต่อยู่ในเมืองในเขตเมืองเลยจ้ะ สวยงามมากเลยจ้ะเพื่อนๆนี่จ้ะ นี่จ้ะ เห็นไหมเพื่อนๆ เป็นเจดีย์สวยมากเลยนะ จ้ะ สวยงามมากเลยจ้ะเพื่อนๆ จ้ะ ก็ห้ามนะ ห้ามรถยนต์และมอเตอร์ไซค์ผ่านจ้ะ นี่จ้ะ นี่จ้ะเป็นวัดนะจ๊ะ สวยงามมากเลยเพื่อนๆดูสิ ไม่น่าล่ะ ชื่อวัดโคมแดงนะจ๊ะ สวยมากทาสีแดงเลยจ้ะ นี่จ้ะ ใหญ่โตมโหฬารมากเลยเพื่อนๆ จ้ะ จ้ะ สวยงามมากเลยนะ ดูประตูสิ เหมือนปราสาทสมัยโบราณเลยเพื่อนๆ สวยงามมากเลยจ้ะ นี่จ้ะ เรามาตอนกลางคืนก็ดีนะ ไม่ร้อนมาก นี่จ้ะ เป็นเทพเจ้านะ ของ ญี่ปุ่น สวยงามมากเลยเพื่อนๆ จ้ะ เดี๋ยวจะหมดคลิปนี้ก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวจะพาไปดูข้างในจ้ะ สวัสดีจ้า